วนไฮไลท์ของเด็กๆที่นี่ก็สไลเดอร์โคลนครับด้านขวามือสีเหลืองๆนี่เลย อันนี้เด็กๆชอบครับ
อ๋อนี่เหรอ
เวลาคุณครูมาเป็นหมู่คณะก็จะมาเล่นสไลเดอร์โคลนดำนานะครับ
โอ้ยเสียดายนะเนี่ยคุณ ไพบูลย์
นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมอื่นอีกครับพวกขนมไทยก็มีพวกบัวลอย5สีขนมไข่ปลาขนมครกนะครับ
เอามา
ขนมต้ม
ขายตรงไหนคะ
แล้วอยู่ตรงไหน
อ๋ออันนี้ทำตามเป็นฐานกิจกรรมอยู่ใต้ถุนเรือนไทยนะครับเวลาสมมติมาเป็นกลุ่มคณะเลือก
อ๋อถ้ามาก็คือให้ทำ
ครับถ้าเกิดว่าเลือกคณะเลือกทำกิจกรรมมาแล้วก็จะทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็จัดให้ครับผม
จัดกิจกรรมให้
เขาจะแจ้งมาก่อน
โอเค
ใช้แจ้งมาก่อนครับแจ้งมาก่อน
ต้องแจ้ง
นี้เป็นทรายค่ะ
คิดค่าบริการยังไงคะ
ทรายครับเอาทรายลงเพื่อจะให้พื้นแข็งนิดนึง นะครับ
เมื่อกี้ถามอะไรวะอ๋อคิด
ซ้ายมือที่กำลังก่อสร้างนี่เป็นแปลง
ถามที่ ถ้ามาเป็นหมู่คณะเขาคิดยังไง
เพาะหัวเชื้อครับซ้ายมือเนี่ยครับ
อ๋อ ที่กำลังจะทำนี่
ถ้ามาเป็นหมู่คณะคิดยังไงคะเขาคิดยังไง แบบว่าถ้ามาทำกิจกรรมแบบดำนาทำขนม
จำนวนกี่คนเนี่ย
อ๋อ
บัวลอยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดว่าไม่เกิน30คนนะครับไม่เกิน30คน
มะเขือ
ก็จะ 1,500 บาท
มะเขือ
ใช่ครับ
ไหน
นี่ไงเนี่ยเขาปลูกขายเนี่ยเราซื้อนี่แหละ
อ๋อ
นี่มะเขือ
เนี่ยครับมะเขือ
มะเขือยาวโอ
แล้วปลูกเอง
โอ้มะเขือยาว
มะเขือพันธุ์ต่างๆนะครับ
ไม่มะเขือ
เขาเรียกว่าผักสวนครัวรั้วกินได้นี่นะครับ
ไอ้เนี่ย มะเขือที่ใส่ เมื่อกี้เรากินอ่ะแกงเขียวหวานอ่ะ
ก็ใช้ได้ครับผลผลิตของเรานี่เก็บไป
มะเขือเปราะ มะเขือยาว
อ๋อนี่มะเขือยาว
ทั้งหมดเลย
และนี่มีขายไหมตอนนี้อยาก
มีครับมีครับมีทุกอย่างเลย
มีอยู่ข้างในไง
ตรงนี้เมื่อกี้ตอนที่เราออกมาเนี่ย
อยู่ในตู้แช่ในห้องนะครับ
เราไม่ได้ดู
ยาวๆด้วยเนี่ยออกแล้ว
เดี๋ยวเข้าไปดูเวลาจะกลับ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ที่บ้านจะเป็นมะเขือ
เกดดูเมื่อกี้เพราะว่าตรงนี้อยู่
อันนี้เขาทำขาวป่ะเนี่ย
อันนี้ก็ เอาออกครับลบออกแล้วเพื่อที่จะปลูกใหม่ครับ ปลูกรุ่นต่อไปคือเราจะหมุนเวียนกันไปแต่ละชนิดนะครับ เดี๋ยวมาดูมะนาวใช่ไหมครับ
นี่โอ้ดกมากเลย
อ๋อ
พัน
แต่ทำไมของเราปลูกไม่เป็นลูกเลยวะ
นี่พริก
เออ นี่เขาปลูกในกระถางเลยนะพริกโอ้
ใช่นี่ เต็ม
นี่พริกนะครับ
พริกดกมากเลย
นะอ่ะ
โอ้ นี่ก็สงสัยเด็ดจากนี่เราไปขายนะนี่
ใช่
พริกหวานน้ำตาลเผ็ด
ส่วนซ้ายมือที่กำลังก่อสร้างอันนี้เป็นที่เข้าค่ายพักแรมเนตรนารีลูกเสือหรือว่ามาเป็นหมู่คณะ
นอนนะ
นะครับ
อืม
แล้วก็ยังมีบ่อเลี้ยงปลาด้วยนะครับเลี้ยงปลาปลาในกระชังปลานิลปลาตะเพียนปลาทับทิมนะครับ
ที่คนเยอะ
แล้วก็เป็นแหล่งน้ำของการเกษตรของเราด้วยนะครับ
100 ไร่
<laughs> วัตถุดิบกว่า 90% เลยเราอยู่ที่ครัวซอเกียวนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาจะเป็นผักต่างๆนะครับอยู่ที่ครัวซอเกียวเลยนะครับ
สละด้วยต้นสาระ
วัวซอเกียว
ที่ร้านอาหารที่ครัวซอเกียวนะครับ
อ๋อเหรอ
ต้นไร้สาระ
ต้นสาระ
อะไร
อันนี้เขาก็แปลงปลูกข้าวหรือว่าแปลงปลูกต้นกล้าเหมือนกัน
แปลงปลูกต้นกล้ามกันคือช่วงนี้เป็นช่วงที่หมดฤดูการทำนานั่นเองนะครับ
เออ อ๋อ ก็เลยไม่ได้ทำเยอะ
ใช่ครับ เดี๋ยวจะถ่ายภาพจุดไหนบอกได้เลยนะครับ
แล้วถ้าเวลาไม่ใช่หน้าฝนอย่างนี้ก็ต้องโรยน้ำเอาเนาะใช่ไหม
ไป เรื่อยๆ
อ๋อก็เราก็มีการลดน้ำเช้าวันเย็น3เวลานะครับแต่ช่วงนี้หมดฤดูการทำนาแล้วก็คือก็ยังมีแปลงที่เว้นว่างอยู่บ้างนะครับ
ตอนแรกจะถามกำลังพอดีอ๋อเมื่อกี้อยา
ทำไมเมืองไทย
ส่วนด้านหน้าขวามือนี้เป็นแปลงสนุกสุขเกษตรนะครับกับเกษตรทฤษฎีใหม่
ต้องซื้อเมืองไทยทำได้ เก่ง
มีการเลี้ยงเป็ดไข่เลี้ยงไก่ไข่เลี้ยงนกกระทานะครับ
อ๋อไข่เป็ดนั่นตะเกียสิ
ใช่ก็มาจากนี้แหละครับ
โอ้ยอยากจะซื้อ
อ๋อโอซะโอซะ
ไข่เป็ดสาวซื้อ
ส่วนโต๊ะขวามือตรงนี้เป็นฐานทำกิจกรรมนะครับ
เมื่อกี้
โต๊ะตรงนี้นะครับ
อ๋อ
40-50 เองถ้าเรา
เป็นกิจกรรมไข่เค็มใบเตยไข่ครกนกกระทาก็มาทำตรงนี้นะครับ
ไข่แดง
อ่า
ก็ให้เด็กๆหรือว่าคนโตนะที่ทำกิจกรรมก็ไปเก็บไข่ในร้าวมาแล้วก็มาทำกันนะครับ
โอ้ใส่ในแล้ว
ไข่เป็ดไข่เป็ด
ส่วนซ้ายมือที่กำลังก่อสร้างนู้นเลยนะครับไกลๆนี้อันนั้นเป็นห้องพักเป็นรีสอร์ทนะครับกำลังทำอยู่
อนาคต
ใช่ครับ แล้วก็ตรงนี้ที่กำลังทำเสร็จแล้วตรงนี้เป็นฐานกิจกรรมใหม่คือเผาข้าวหลาม
นี่
ตั้งชื่อว่าอย่างนี้มันต้องเผา
อืม อ๋ออย่างนี้มันต้องเผา
แล้วก็วงเล็บข้าวหลาม นะครับนี่ครับ
ตรงไหนฮะ
ใคร
แล้วมีบ่อเลี้ยงปลาคาร์ฟแต่ยังทำไม่เสร็จดี
ตรงไหนฮะ
บอกปลาคาร์ฟอ่ะ
เนี่ยกำลังก่อสร้างอยู่ครับยังไม่เสร็จดีครับเนี่ย
ต้นสาระดอกเต็มเลยค่ะเต็ม
นี่สาระดอกสวยนะสาระเนี่ย โอ้ดอกเยอะมากยอนี่ยอบ้านนะเนี่ย
ใช่ครับยอบ้านเลยนะครับ นี่เป็นทัวร์
นี่เหรอ
เป็นยานั่นเนี่ยเป็นยาต้ม
ขวามือทางนี้เราก็ปลูกเป็น้ไม้ยืนต้น
โอ
ที่
พวกมะขามเทศนะครับ
ที่เหลือที่เขาไปทำห่อหมกยอ
ใช่ใช่ใช่ทำ
ก็อย่างนี้ใช่ไหม
ทำอะไรแกงก็ได้แกงปลาดุกอะไร
ใช่ครับ ในเนื้อที่101 ไร่คนงานก็ประมาณ190 กว่าชีวิตนะครับ
โอ้
อันนี้เป็นผักปังนะผักปัง
ปังต้นปัง
แล้วไอร้านอาหารข้างหน้าที่ขายนี่มันเป็นของเราด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ของเราทั้งหมดเลย
ผักปังก็กินได้ใช่ไหมคะ
ขายเสร็จแล้วเราก็เอาเงินนั้นมาใช้จ่ายภายใน
ได้ครับกินได้
กินได้
ใช้ให้กับสมาชิกมัน
ใช่ครับ แต่ส่วนมาก เราจะได้มาจาก มาจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวแล้วก็กล้าแผ่นแล้วก็การท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่าบางทีเด็กนักเรียนเนี่ยคุณครูพามาแต่ละโรงเรียนเนี่ย200 300 คน500 คน1,000 คน ก็มีครับมากันมาทำกิจกรรมกัน เราก็จะมีรายได้มา
เนี่ย
สนับสนุนกับคนงานของเรานะครับ
ร้อยกว่าชีวิตก็ ทำงานนี้มันเราต้องใจ
เนี่ยเสียงไก่เป็ดไก่
ครับด้านในเลี้ยงเป็ดไข่เลี้ยงไก่ไข่นกกระทา ครับ
โอ้ถึงว่าก็นกกระทาได้บิน
<laughs> ส่วนฟักทองที่ถามถึงก็อยู่ตรงนี้ครับ ขวามือตรงนู้นเลยนะนี่ขวามือ ด้านนี้เลย
อ๋อ
นะขวามือเห็นไหมฟักทองไหมครับนี่ครับ
อ๋อ
เนี่ย
อากาศบ่ายๆจะร้อนหน่อ้
โอ
เห็นคุณฉวากลูกใหญ่กว่านี้อีกนะ
ย ตรงนี้เป็นไม้ยืนต้นก็จะ
ฟักอ่ะ
โอ้ละมุด
เป็น
ใหญ่
ละมุดละมุด
อุ้ย
ละมุด
ใหญ่
ละมุดละมุด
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 ละมุดโอ้ย
น้อยแต่ว่าพันธุ์มันไม่ของมันน้อย
แต่มันยังไม่โตเนาะ
ดกไหมครับทีนี้ดกไหมฮะเนี่ยดูนะ
ดกค่ะดกมากดกมาก
ดกดก
ดูขวามือไหม
โอ้ยยังไม่สุกใช่ไหมเนี่ย
โห
ยัง
ถ้าโต
ดกมาก
ไม่แก่ครับ
กว่านี้
นี่เนี่ย
ยังไม่แก่ยังไม่สุกครับ
เหรอ
ถ้าโตกว่านี้เก็บได้เนี่ย
ดกดกแล้วก็กว่าจะสุกนานนะเนี่ย
ใช่ครับดกมากนะฮะ
เออ
เฮ้ยทำไมมันดกอย่างนี้วะ
มันตามธรรมชาติที่มัน
เนาะดกจังเลยเนี่ย
นะครับนะครับ
ดกนะ
เราปลูกทำไมไม่ดกวะ
โอ้ละมุดโอ้โหต้นมัน
ที่พี่หน่องปลูกใช่ไหมใต้อ่ะ
เรามีการให้น้ำให้ปุ๋ยทางสายยางนะครับนี่ครับ
เมื่อก่อนหลังบ้านขึ้นมาเองนะดกนะ
เนี่ย
ให้ระบบทางสายยาง
อืมนี่เขาดูสิ
ระบบน้ำหยดเลยนะฮะ
นี่โอ้ยเต็มเลยดูดิ
พื้นที่นี่ใช้คุ้มเลยอ่ะ
ใช่ครับทุกส่วน ตรงนี้เราวิ่งนี่ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นคันกั้นน้ำสมัยก่อนที่นี่ก็เป็นพื้นที่น้ำท่วมนะครับ
ใช้คุ้มเลย
เรายกคันสูงก็ไม่ตั้งน้ำมันเคยท่วมเลย
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นศาลาพักกันนักท่องเที่ยวที่มาออกกำลังกายปั่นจักรยานหรือว่ามาจ็อกกิ้งนะครับเช้าเช้าเย็นๆก็มานั่งพักกัน
แต่ที่นี่ก็เหมือนทำแบบที่เกษตรที่ในหลวง
ละมุดมาดกไหมครับละมุด
อืมดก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 
พูดไหมคะใช่ใช่
ใช่
ใช่ไหมทฤษฎีในหลวง
ใช่ครับใช่ครับ กับเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ
แบบอะไรนะที่ในหลวงว่าอะไรนะพออะไรพอเพียง
อันนี้เป็นใบชะพลู ก็เศรษฐกิจพอเพียง
เศรษฐกิจพอเพียง
ใช่ไหมคะ
เราสามารถปลูกทุกอย่างที่กินได้นะครับ
ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก
เหลือเราก็ขาย ใช่ถ้าถูกต้องครับ
นี่ก็ละมุดอีกแล้วในลูกเล็กๆเลย
ละมุดครับ
นี่พริก
โอ้ยเดี๋ยวนะไอ้ดอกตรงสีสีนี่
โหกล้วย
โอ้เนี่ยละมุด
ขอ จิ้มซะหน่อยนะขอถ่ายซะหน่อย
สะใจจังเลยกิน
นู่นนะฮะ
เนี่ยปลูก
เนี่ย
ได้
ไปบางมุมละมุดของพี่แล้ว
แล้วจอดตรงนี้
นี่โอ้ยทุก
โอ้ดูพี่
จอด
กิ่ง
หลอนดู
หน่อยนึง
เลย
อุ้ย
ลงมาถ่ายได้นะครับหรือจะลงมาถ่ายใกล้
ไม่ถ่ายตรงนี้แหละค่ะถ่ายใกล้ๆเลื่อนไปเลยค่ะเลื่อนไปเลย
มีทุกกิ่งเลย
ๆได้เลยนะ
ฮะ
เลื่อนเลยค่ะ
เดินไปเรื่อยๆนะ
ค่ะเลื่อนไปเลยโอเค
โอ้ยนี่ดอกอะไรวะ
สวยมากเลยดอกอะไรก็ไม่รู้นี่ดอกไอ้
สวยมาก
เหมาะชบา
สีชมพูเล็กๆนี่คือดอกอะไรคะเนี่ย งามมากเลยเนี่ย
ไอชมพูอะนะ
ไม้ดอกผมไม่รู้จักเลยนะไม้ดอก
เหรอ
คิดว่าดอกไม้สวยอ่ะ
แล้วล่างสวน
ใช่เรียกดอกไม้สวยพอ
เอาดอกไม้สวยนะสวยจริงๆ
ดอกไม้สวย
นี่ครับซ้ายมือนี่เป็นแปลงนาที่ปักดำด้วยรถดำนานะครับนี่นะครับจะเป็น
อ๋อนี่ใช่ไหม
จุดแบบนี้เลยใช่ครับ
ช่อช่อไหมช่อเท่ากันเท่ากันหมดเลย
เออเห็นไหมมันต้องเป็นระเบียบดี
ใช่ครับ
นี่สาเกค่ะ
ขวามือใช่ครับขวามือก็เป็นสไลเดอร์โคลนนะครับสาวขวามือ
เป็นช่องเป็นอะไรเนาะเขามีลูกไหมอุ้ยนกไม่ไปไหนเลยนก
นี่คือต้นสาเก
อันนี้มะเขือพวงนะคะ
เป็นนี้เขาเชื่องครับ อันนี้ดอกพวงชมพู
อ๋อไม่ใช่ไอ้ลูกมะ
ค่ะ
พวงชมพูนะดอกสวยๆนะฮะ
อึค่ะ
สาเก
ไอ้นี่
เนี่ย
กล้วยเล็บมือนางค่ะ
เออนี่กล้วย
โอ้เราจะเข้าซุ้มแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ฟักข้าว
ต้นฟักข้าว
ฟักข้าวฟักข้
โอ้ยนี่ฟักข้าวนี่
ครับ
าวโอ
อุ้ยเนี่ยสองลูกห้อย
้
ร่มรื่นมากเลย
ตรงเตง
นี่ตรงเตงตรงเตงอยู่นี่เหลืองๆนี่
ถามอีกลูกหนึ่ง นั่นนั่นนั่นคุณน้อยข้างหน้า
อันนี้ต้นกระชาย
โอ
นะสีส้มอ่ะ
นะคะ
้ย
ฮะ
ต้นกระชายค่ะที่อยู่ข้างล่างนะคะ
โอเคโอ้ยได้เต็มที่เลย
เขาเรียกฟักข้าวใช่ไหม
นี่ใช่ฟักข้าวครับ
ฟักข้าว
ฟักข้าว
นี่ครับ การปักดำนะด้วยรถมาก็จะเป็นแถวแบบนี้เลยนะ
อ่ะ
โอ้ย
ครับปักดำรถดำนา
จอดขอจอดแป๊บนึงแป๊บนึง
ตรง
ได้
ค่ะ
แบบเดะ
ครับได้ครับ
แป๊บนึง
เลยนะ
แป๊บนึงนะคะขอตรงทุ่งนาแป๊บนึง
ได้ ได้ได้ได้ นี่คือการปักดำด้วยรถมาครับดำนาเขาจะเป็นแถวแบบนี้เลย
อืมโอ้สวยจังเลย
โอ้ยมีต้นโหนดด้วยพี่น้อยขายต้นโหนด
เออเออเออ
สังเกตได้นะครับ ต้นตาลสามต้นทางขวามือจะเป็นรูปหัวใจนะเห็นไหมครับ
ไหน
เป็นรูปหัวใจสังเกตดีๆนะครับ
เออใช่ใช่ ใช่ใช่
สามต้นขวามือเนี่ยจะเป็นรูปหัวใจนะครับ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อใช่
เออรูปหัวใจ
ต้นตาลเหรอคะ
ใช่
ครับต้องใช้จินตนาการมองนิดนึงโอ้เป็นรูปหัวใจแล้ว
เออใช่เป็นรูปหัวใจเห็นไหม
อ่ารูปหัวใจ
ใช่ครับ
เออ เป็นรูปหัวใจ
นะครับเป็นรูปหัวใจ
ต้องมองว่าเป็นรูปหัวใจก็เป็นรูปหัวใจนั่นแหละ
ใช่ครับ ใช่
สวยจังนี่ต้นอะไรกินได้ไหม
นี่
โอ้ยนี่น้ำเต้าน้ำเต้ากำลังงาม
นี่ใช่
อะไรอะไร
เลยเนี่ยโอ้ย
นี่น้ำเต้ากำลังเจาะลูก
อะไรอะไรกลมๆอ่ะ
นี่ก็ปลูกในเข่งนะเนี่ย
ตอนนี้จะเป็น บวบ
บวบ ก็ปลูกในเข่งนะขาว
ด้านหน้านี้ก็เป็นซุ้มบวบ
เหรอ
นี่ไอ้ฟัก
แต่เขาทำทางดีอะทำอุโมงค์
อันนี้เป็นบวบนะครับ
บวบเหลี่ยมบวบเหลี่ยม
วันนั้นเราดูที่ไหนบวบเหลี่ยมเออวันนั้นเราดูที่ไหน
โอ
ดูใบก็จะไม่ค่อยสดชื่นแต่ว่าเราไม่ใช้สารพิษก็จะเป็นแบบนี้ฮะ
้ นี่ เออใช่
ทานแล้วปลอดภัย
นี่เก็บได้หมดแล้วนี่
นี่กำลังพอกินเลยเนี่ย
ใช่
เขาลงกระถางหมดเลย
ใช่ครับปลูกในกระถางครับ
อันนี้เลี้ยงปลาเหรอคะ
อันนี้ปลาสลิดครับ
โหน้ำข้าวโพด
ตรงนู้นน่ะนะ
อ๋อ
ข้าวโพด
หน้าที่ที่แล้วนะครับพอจับมาเป็นปลานิลสักครึ่งหนึ่งเลย
อ๋อเหรอ
เอาทำไมมันกลายพันธุ์
ทำไมเป็นอย่างนั้นนะคะ
<laughs> มัน
นี่ปลาสลิดทุก
เขาก็บอกว่า
มันหนีเหรอ
บ่อหรือว่า
มากับน้ำเวลาเราปล่อยน้ำไป
ทุกบ่อหรือบางบ่อ
บางบ่อ
บางบ่อหรือทุกบ่อ
บางบ่อ
บางบ่อเพราะว่าทุกบ่อไม่ได้มันเป็นปลานิลไปแล้ว
<coughs> อันนี้เป็นมัน
โอ้ตรงนี้น่าหยุดนะเนี่ย
มันอะไรคะเนี่ย
มันโบราณมันมือเสือมันตับแรด
ทำอะไรแบบ มันเย็น
อ๋อเออ
มันอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ พอมี
น่าจะยัง
ก็
ต้นไม้มันก็ร่มรื่น
ช่างสรรหามาปลูกเนาะ
ใช่ครับ อันนี้เป็น
นั่นค่ะต้นชะอมค่ะ
ด้านในชะอมอันนี้เป็นพันธุ์มะม่วงโบราณนะครับพวกมะม่วงแก้วนะครับ
อ๋อต้น อ๋อ
มะม่วงทองดำ
อ๋อ
อันนี้มะม่วงแก้วเหรอ
มะม่วงอกล่องนะครับใช่ครับ
ออกร่องด้วย
มีมะม่วงอกล่องด้วยมะม่วงทองดำ
อกร่องเลยเดี๋ยวนี้หายาก
นี่เป็นต้นกระเจี๊ยบแล้วก็ปลูกฟักทองที่พื้นด้วยนะครับ
อืม
อันนั้นก็คนเดินนะคะตรงนั้น
อันนี้ขิงอันนี้ขิง
ใช่
<laughs>
เก็บกินได้หมดเลยนะ
นี่ต้นขิง
ใช่ครับ
เออ
ทุกอย่างเราไปจำหน่ายอยู่ที่ร้านของฝากนะครับ
อันนี้ต้นมะพร้าวค่ะคือมันมีทุกอย่างนะที่หมดเลยนะแต่เขา
โอ้ยมะม่วง ขโมยมะม่วงขโมยมะม่วง
ไม่ได้ปลูกเพราะมันแบบว่าเป็น ผักหวานค่ะ
มะม่วงแก้วอันนี้มะม่วงแก้วนะเนี่ย
นี่มะม่วง
เหรอโอ้โอ้
มะม่วงแก้วเนี่ยครับ
ว้าวว้าวจริงๆด้วยนั่นน่ะ
มะม่วงแก้ว
อุ้ยนี่นี่นี่
มะม่วงแก้ว
มะม่วงแก้วใช่นี่มะม่วงแก้ว
นี่พี่น้อยค่ะ
มะม่วงพันธุ์โบราณ
แก้วโบราณอย่าดึงนะ
ดึงนะ
โอ้ข้าวโพดข้าวโพดเป็นฝักแล้วพี่น้อยข้าวโพด
นี่พันธุ์โบราณ
เนี่ยมะเขือ
เป็นฝัก
เออ ยังไม่ได้แก่
มะเขือพวงนะ ที่บ้านก็ปลูกนะมะเขือ
ยังไม่แก่
นี่มะเขือเปราะใช่ไหมนะ
ได้กิน
ถ้าแก่นี่เขาก็จะเอาไปขายนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
หรือจะเอาไป
อันนี้ชมโซนพิพิธภัณฑ์แล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ขายร้านอาหาร ค่ะ
ชมแล้วค่ะสวยมาก
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราก็ตรงไปเลยนะครับ
เลย
เดี๋ยวนะขวาซ้ายมือไหมครับข้าวกำลังออกรวงเหลืองเลยไหมครับ
แป๊บเดียวออกรวงแล้วเนาะ
ใช่อันนี้ครับอันนี้ก็เป็นเนื้อที่ของเราเหมือนกันนะครับในเนื้อที่101 ไร่นะครับ อันนี้ถั่วเริ่มจะออกดอกเริ่มจะ
อืม
ออกฝักแล้ว
น่าจะเยอะเลยทีหลังทำแบบนี้
นี่น่าเราขึ้นไปดูตรงนู้นเรามองแล้วเราก็คิดว่า
อย่างนี้
<laughs>
สงสัยเป็นของที่นี่ไงเลย
แหละปลูกเราปลูกเป็นลวกปลูก
ใช่ครับ
ต้องมีที่ให้มันยืน
พนีปลูกมะม่วงแต่ว่าเขาไปกินที่น่ะ
ได้เย็น
ตรงไปเลย
ขี้เหล็ก
มีทุกอย่างอ่ะ
นี่ก็แกงได้นะ
ใช่ครับอันนี้เข้าซุ้มฟักทองนะครับ
โอ้นี่มะเขือแล้วพี่อ๋อ
เดี๋ยว
ดู
ฟักทอง
บางช่ว
ใบแดงใบ
งอาจจะมีหลังคาติดด้านบนบ้างคลืดๆบ้างนะมีเสียงดังนิดหนึ่งแต่ไม่เป็นไรนะครับ
โอ้แต่ใบมันสวยนะเนี่ย
เอาใบยอดมันไปแกง
ก็งามงามกำลัง
เนาะ
ได้
งามมันกำลังงามเลย
ใบมันใหญ่กว่าหน้าเรา
ใช่ครับ
เอ๊ะ
อีก
ทางบ้านเราก็แกงส้มทางอีสาน
แล้วก็ใส่ปุ๋ยอะไรขี้วัวขี้ควายหรือเปล่า
เขาจะเอาแต่ยอดใช่ไหมพี่เหมียว
ก็มีปุ๋ย
ยอดมันก็ลอกๆอ่ะเขาก็ไป
เนี่ยเวลา
หมักปุ๋ยคอกนะครับ
แกง
แกงอ่ะ
แล้วก็อาจจะมีปุ๋ย
เออ
เขาก็แกงทางใต้เขาก็แกงส้มนะ
เคมีปนบ้างนะครับ
อ่า
บ้านเรานะคือไม่ก็ลวก
นี่
ต้มจุ่ม
แต่พันธุ์มันแบบ
ถ้าเป็นภาคกลางถ้าเป็นถ้ายอดเขาจะเขาเรียกอะไรไปแกงเลียง
อ่า
เออแกงเลียงแกง
แกงเลียง
แต่ใบมัน
เปิด
ทางอีสาน
ลายๆเนาะเคย
เอา
ก็ไปแกง
เห็นใบ
ไปแกง
อ่อม
ใช่ครับ
เปิด
ลายๆอ่ะ
แกงอะไรแกง
เออแกงอ่อม
ใช่ครับประมาณนั้นนะครับ
ทางใต้ก็ต้มจุ่ม
มันคง มีหลายลายอ่ะ
ต้มจุ่มต้มจิ้มไม่ได้
ต้อง
ต้มจุ่มบ้านเราเรียกต้มจุ่ม
จิ้มไม่ได้
โอ้ยนี่ถ้าเราเป็นบ้านเรานะเนี่ยนะ
ต้มจุ่มกับน้ำพริกโจร
นะครับ
ถ้าปลูกให้มันงามแบบนี้คงใส่จะเดินทั้งวันเลยเนี่ย
ใช่ <laughs>
โอ้ย
อุ้ย
ไม่
ล่วง
ตาย
อะไรอ่ะ
เป็นไรไม่เป็นไรบอกแล้วอาจจะ
แมงลงแมง
อะไรเหรอ
มีเสียงดังบ้างเป็นบางช่วง
หลังคามันชน
หลังคามัน
อ๋อชนกับหลังคาตกกระจายนึกว่าไอ้
หลังคาติดบ้าง
ชน
เหลือม
ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไร
นึกว่าไอ้เหลือมลงมา
เออก็ทำไอ้นี่เตี้ยนะเขาทำ
ซ้ายมือนี้กำลังทำก่อสร้างเป็นห้องน้ำแล้วก็เป็นที่
อู้ดูบัว
ขายขนมจีนมีข้าวแกง
อืม
ตรงเนี้ยสวยเนี่ย
ใช่ครับแล้ว
นี่สวยม่าน
โอ้ตรงนี้สวยพี่น้อย
เพราะ
สาลี
ว่าติดกับลานจอดรถ
น่ะนะ พี่น้อย
อุ้ยนั่นน่ะกระ
สวยสวยสวย
ม่านบาหลี
ดูนี่ ม่านมาหลี
มาหลี
เออม่านบาหลี โอ้ยโอ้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 สวยสวยสวย
สวยงามมาก <laughs> ใช่ครับ